สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ เย็นวันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ กรมส่งเสริมการเรียนรู้จับมือJILAFญี่ปุ่น ยกระดับการศึกษาบุคคล ผู้ไม่มีสัญชาติไทย มุ่งพัฒนาหลักสูตรรู้หนังสือไทย สร้างโอกาสเรียนร่วมอย่างสันติ ในสังคมพหุวัฒนธรรม ดร.เกศทิพย์สุภาวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ มอบหมายให้นายโยธิน สมมโนนนท์ ผู้อำนวยการกองส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ พร้อมด้วยผู้แทนศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มเป้าหมายพิเศษ เข้าร่วมหารือกับผู้แทนมูลนิธิ Japan International Labour Foundation หรือ JILAF ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มเป้าหมายพิเศษ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อหารือและติดตามผลการดำเนินงาน ภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU ระหว่างสองหน่วยงาน ดร.เกศทิพย์สุภาวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้เปิดเผยว่า การร่วมมือดังกล่าวมีเป้าหมายสนับสนุนการเรียนรู้ภาษาไทย และวัฒนธรรมไทยแก่บุคคลผู้ไม่มีสัญชาติไทย หรือไม่มีหลักฐานทะเบียนราษฎร์ที่ติดตามผู้ปกครองเข้ามาทำงานในประเทศไทย เพื่อปูพื้นฐานให้สามารถเข้าเรียนร่วมกับนักเรียนไทยในระบบการศึกษาได้อย่างเหมาะสม อันจะนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติ การสร้างความเข้าใจ และการพัฒนาความร่วมมือในสังคมพหุวัฒนธรรม ที่ผ่านมามูลนิธิJILAFได้ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ในพื้นที่เขตบางบอน ประเวศ และลาดกระบัง จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนภาษาไทยให้แก่กลุ่มเป้าหมาย โดยใช้หลักสูตรการรู้หนังสือไทย พ.ศ. 2557 ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้จำนวน 200 ชั่วโมง อย่างไรก็ตามหลักสูตรดังกล่าวยังมีความท้าทายสำหรับผู้เรียนชาวต่างชาติ มูลนิธิJILAFจึงมีความประสงค์พัฒนาสื่อการเรียนรู้ที่เข้าใจง่าย และเหมาะสมกับบริบทของผู้เรียนมากยิ่งขึ้น ภายใต้กรอบความร่วมมือใน MOU ทั้งสองฝ่ายได้หารือแนวทางการพัฒนาหลักสูตรการสอนภาษาไทยสำหรับเด็กข้ามชาติ การฝึกอบรมครูผู้สอน รวมถึงการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิJILAFโดยเนื่องจากใกล้สิ้นปีงบประมาณของประเทศญี่ปุ่น จึงได้เร่งพิจารณาแนวทางการจัดทำสื่อการเรียนรู้พื้นฐานภาษาไทย ที่สามารถดำเนินการได้อย่างเป็นรูปธรรม ที่ประชุมมีมติเห็นชอบแนวทางการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ เพื่อปูพื้นฐานภาษาไทย ก่อนเข้าสู่หลักสูตร การรู้หนังสือไทย พุทธศักราช 2557 จำนวน 2 แนวทางได้แก่ 1. การใช้หรือปรับสื่อการเรียนรู้ของมูลนิธิJILAFที่พัฒนาร่วมกับมูลนิธิเพื่อเยาวชนชนบท 2. การนำหลักการหรือแนวทางจากหลักสูตรปรับพื้นฐานภาษาไทย 200 ชั่วโมงของสกร.จังหวัดเชียงใหม่มาใช้ โดยหากประสงค์จะใช้หลักสูตรดังกล่าว ให้มูลนิธิJILAFทำหนังสือขออนุมัติอย่างเป็นทางการต่ออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ทั้งนี้กรมส่งเสริมการเรียนรู้ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนสำหรับบุคคลผู้ไม่มีสัญชาติไทยหรือไม่มีหลักฐานทะเบียนราษฎร์อย่างต่อเนื่อง พร้อมปรับหลักสูตรการเรียนรู้ภาษาไทยให้ครอบคลุมทุกช่วงวัย เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ และส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมไทยอย่างยั่งยืน